อกหักอย่าขับรถเพราะมีทางกลับรถแต่ไม่มีทางที่เขาจะกลับมาปากบอก move on แต่ใจอ้อนวอนให้เธอกลับมาอันนี้อย่าหาทำนะคะเราต้องทำตัวแบบนี้อย่าเดินวนเหมือนนาฬิกาจงเดินไปข้างหน้าเหมือนปฏิทินเข้าใจเปล่าขอคำคมเตาะเลยค่ะพี่ฟิลเธอเธอยายเธอจะว่าอะไรเปล่าอะเพราะเราชอบมองตาเธออ่า เตาะมาแล้วหนึ่งสำคัญกับสำรองมุมมองมันต่างกันสำคัญได้ครอบครองส่วนสำรองยืนมองเขารักกันลำโพงมันดังลำพังมันเหงาข้างเธอมีเขาแต่ข้างเราไม่มีเธอโอ้ยแต่ละอันเนี้ยก่อนนอนเนี่ยพี่จะบอกนะให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะท่องนะโมตัสสะตัดใจซะนะเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้รักเราเพราะรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถเพราะรักมันรันทดเลยทำรถประชดรักมีดคมแค่ไหนก็บาดเนื้อเธอไม่เข้าเพราะว่าเธอด้านเกินไปอุ้ยแรงนะคะเนี่ย อันนี้แอบด่าใครหรือเปล่าคะเนี่ยดีไม่พอขออภัยเพราะผมใส่ใจไม่ได้ใส่ทอง เอออันนี้ได้ดีได้ดีได้เธอกลัวความสูงเหรอเห็นชอบทำตัวต่ำๆอุ๊ยแรงอะคนแรงเลยคำคมอะไรเนี่ยอันนี้เป็นคำคมจากผู้ชมทางบ้านนะคะโอ้โหอ่านแล้วแบบแอบแบบจึกเลยอะความรักก็เหมือนข้อสอบไม่ควรเลือกข้อที่ชอบแต่ควรเลือกข้อที่ใช่ความรักก็เหมือนชาไข่มุกทั้งเจ็บทั้งจุกเพราะไข่มุกติดคอจะหนีรักใจก็ปวดจะหนีไปบวชก็จำบทสวดไม่ได้รักเขาแทบตายสุดท้ายเป็นได้แค่พี่น้องคอเกตอะยาสีฟันแต่คอกันทุกวันอะเป็นได้แค่พี่น้องดีดน้ำมันพายเป็นลิตรเธอก็บอกคิดแค่พี่น้องคุยกันมาครึ่งชีวิตเธอก็บอกว่าคิดแค่พี่น้องจีบความจีบหงายจีบแทบตายเธอก็คิดแค่พี่น้องเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่าแฟนในภาษาอังกฤษอะแปลว่าพัดลมหรือแปลว่าอยู่อ่า สะพานลอยอะมีบันไดแล้วเมื่อไหร่เธอจะมีใจให้เราสักทีอ่า ความรักก็เหมือนโควิดยังไม่ติดแต่ก็ชอบคิดไปเองความรักก็เหมือน อาร์ โอ วี ต่อให้อีกห้าคนทำดีแต่ เอ็ม วี พี ก็มีได้แค่คนเดียวอยากเป็นโฟมล้างหน้าเธอจะได้เห็นค่าเมื่อเวลาเธอเบื่อหน้ามันอ่า รักชาติให้ยืนตรงแต่ถ้าอยากรักมั่นคงมายืนข้างๆพี่มาอ่า หัวใจนะไม่ใช่หัวหินมาเช็คอินแล้วก็จากไปอ่ะคนนะไม่ใช่ศาลาพักใจพอหมดเวลาก็ไปพอไม่มีใครก็มาเบื่อแล้วความร้อนนะคะต้องการความรักจ้า คนที่พูดว่าตลอดไปอ่ะมักจะไปก่อนตลอดเลยเอออันนี้จริงค่ะเลิกเจ้าชู้ตั้งแต่เธอรู้รหัสเฟซ <laughs> อันนี้ได้นี่ได้รู้หน้าไม่รู้ใจรู้ไหมอะว่าไม่มีแฟนนึกว่าผมยาวที่ไหนได้ผมโสดรอเธอเปิดใจก็เหมือนรอประเทศไทยหิมะตกรอเธอมีใจก็เหมือนรอประเทศไทยเปลี่ยนนายกเอ้ยนะไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเราก็เหมือนยาดมไม่เน้นให้คนชื่นชมแต่เน้นให้ชื่นใจอ่า ถึงหน้าไม่หวานละมุนแต่ก่อนละอุ่นนะเธออ่า มองเผินๆอาจจะไม่ติดตาแต่ถ้ามองไปมองมาอาจจะติดใจอุ้ยคำคมเยอะคำคมแยะจดจดจด